จะมีลิงทาง พานแสนหยิบธนูได้ขึ้นมาเลี้ยงประทับบาพานในใจผันคิดว่าเป็นจังไดต้องได้เนื้อกลับเมื่อบ้านว่าแน่นอน พานแสนเกิดเดือดร้อน พานแสนเกิดเดือดร้อนฝูงสัตว์ป่าพากันหนีแสนเสียดายเต็มที่ได้แลนนำไปในดาว แล้วพอตมาถึงข่าวกลางหนองแม่น้ำใหญ่ พานแสนสุดประหลาดใจตาเดียวมองไปเบิ่งกำกลางหนองน้ำแม่นาที แสนดีใจน้อเต็มที่แสนดีใจน้อเต็มที่เห็นสัตว์ป่าพญาหงส์ได้บินลงลอยคอ ลอยคอ อยู่กลางนาทีน้ำจังแม่นงามนอเหลือโอกลางปีกโจ การฟอน เออ แอน พานลาวดีใจแสนจังกลับคืนสู่บ้านสถานช่วงหมอปากเสา จังได้เป็นที่มาของอำเภอหนองหงส์นั้นผมจะรุ่นเป็นคนเบา ผมจะรุ่นเป็นคนเล่าความเป็นมาตั้งแต่เก่าสู้สตาหมู่เจ้า ให้ไปเว้า ว่าต่อกันว่าเด้นอโอ้ยโอ้ย โอ้ยละนาง กับความเป็นมาของอำเภอหนองหงส์นะครับเนาะปัจจุบันยังมีร่องรอยทิ้งไว้คือบริเวณหนองน้ำใหญ่ในบริเวณวัดหนองหงส์ครับสำหรับพญาหงส์ประทับแท่นศิลาหินนะครับเป็นอนุสาวรีย์เป็นอนุสรณ์ไว้นะครับอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะรุ่นหน่อยดาวอีสานในนามศิลปินท้องถิ่นที่มีโอกาสได้มา ร่วมงานในครั้งนี้นะครับสำหรับวันนี้ ผมจะรุ่นหน่อยพร้อมกับหมอแคนครูขวัญนะครับเนาะขออำลาพาจากเพียงแค่นี้ครับ